Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป รุ่น Limited X TOA ฟรีเครื่องปรับอากาศและค่าขนส่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้เหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ store เก็บสินค้าได้ครับ ตัวตู้ครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.00 เมตร ยาว 6.00 เมตร สูง 2.70 เมตร โครงสร้างทั้งหมดจะเป็นเหล็กซิงค์ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีจริง อย่างที่เห็นในภาพ โครงสร้างจะเป็นสีดำครับ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้านเคลื่อนย้ายได้บ่อยครั้งครับ ตัวผนังและหลังคาเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบน อย่างที่เห็นท่านผู้ชมเห็นจะเป็นสีภายนอกตัวนี้เป็นสีเทาครับ แล้วก็ภายในจะเป็นสีขาว ลักษณะของแผ่นผนังและหลังคาจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง และตรงกลางจะเป็นฉนวน ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ 2 นิ้ว ฉนวนตัวนี้เรียกว่าโพลีสไตรีนโฟม กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้เป็น F เกรด food grade นะครับ เกรดเดียวกับห้อง clean room ห้องผลิตอาหารนะครับ ดังนั้นมั่นใจปลอดภัยกันเชื้อราและ เก็บความเย็นกันความร้อนได้เป็นอย่างดี ซึ่งเรานำมาใช้เป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ครับ ตัวตู้ครับด้านหน้าที่เป็นด้าน 6.00 เมตร จะมีประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร พร้อมลูกบิดของเยล หูช้าง และ stop door ด้านหน้าครับหน้าต่างจะมีให้ 2 ชุดครับ เป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร 10 พร้อมมุ้งลวด UPVC เกรด A ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือสามารถเพิ่มได้ครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 3.00 เมตร จะเป็นด้านทึบอีกหนึ่งฝั่งครับ ตัวตู้ครับด้านหน้าด้านหลังจะเป็นหลังคายื่นออกมาให้นอกตัวตู้ 10 เซนนะครับ เพื่อให้น้ำฝนระบายออกได้ค่อนข้างเร็วขึ้นครับ ด้านหลังครับที่เป็นด้าน 6.00 เมตร จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วให้ 1 ชุด คือตัวนี้ครับ ด้าน 3 เมตร ด้านขวามือ จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter ขนาด 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ตำแหน่ง จ้ำไฟภายนอกครับ Power Plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และแท่ง ground ครับ อันนี้แนะนำให้ตอกลงหน้างานด้วยนะครับที่พื้นดินนะครับ เวลาติดตั้งตู้เรียบร้อยแล้ว นี่คือตำแหน่งและ สีภายนอกทั้งหมดของตัวตู้ใบนี้ครับ สีสามารถระบุเลือกได้นะครับ มี 12 เฉดสีอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นสีเคลือบติดในผนังเลยนะครับ ไม่ได้พ่นทับอีกทีนะครับ มาดูรายละเอียดของภายในตัวตู้กันก่อนครับ ผมขออนุญาตปิดประตูนะครับ เพื่อกันเสียงภายนอกเข้ามาเนื่องจากว่าตู้ใบนี้มีส่วนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาเรียบร้อยแล้ว ขณะผมรีวิวตอนนี้เป็นเวลา 11.46 นะครับ ไม่ได้ร้อนเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเปิดแอร์เขาก็จะเก็บความเย็นอยู่นะครับ เหมือนห้องเย็นนะฮะ มาดูรายละเอียดประตูทางเข้าก่อนครับ ซึ่งผมเปิดเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะ ก็จะเป็นบานเปิดออกไปแล้วก็จะมีรีโมทเครื่องปรับอากาศ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ซึ่งควบคุมหลอดไฟ และพัดลมดูดอากาศครับ หลอดไฟเป็น LED ของ Philips ครับ 2 หลอดครับ ปลั๊กคู่กาวครับเป็นของฮาโก้ มีให้ 2 ชุดอยู่ด้านนี้ 1 ชุดและด้านไกล 1 ชุด ตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 แล้วก็ด้านไกลครับเป็นปลั๊กคู่กาวตรงนี้ 1 ชุดครับ ของฮาโก้เหมือนกันครับ หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร10ครับพร้อมมุ้งลวดให้ ตำแหน่งสามารถระบุได้ครับ พื้นครับเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิล และก็ปูทับด้วยกระเบื้องยาง ลายไม้หนา 2 มิลของแมสพร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้แล้ว นี่คือภายในของตัวตู้3คูณ6คูณ2เมตร70 ใบนี้ครับ เปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็สามารถเก็บความเย็นได้เป็นอย่างดี ตู้ใบนี้เหมาะสำหรับตั้งทั้งกลางแดดและในที่ร่มครับ ลองพาแผนดูภายในครั้งครับ สรุปภายในครับ สวิตช์ไฟ หลอดไฟ พัดลมดูดอากาศ ตู้ควบคุม เครื่องปรับอากาศ พื้นปูกระเบื้อง ผนังและหลังคา มีส่วนกันความร้อนเกรด A ทั้งหมด ตู้รับประกันการรั่วซึม 1 ปี โครงสร้างให้ 5 ปีครับ โครงสร้างเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม หน้าต่างมีให้ 2 ชุด ประตูมีให้ 1 สามารถเพิ่มได้สลับมุมได้ รุ่นนี้หลังคาจะยื่นทั้งหน้าทั้งหลัง และมีหูหิ้วให้สำหรับยกและเคลื่อนย้าย ฟรีเครื่องปรับอากาศและก็ฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @ContainerShowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ